ทำให้ความร้อนเนี่ยมันไปทำลายเรื่องของถ้าเป็นภายนอก แต่มันมีเรื่องของกฎหมายต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ สวัสดีครับอ้นPYKครับผมประเทศไทยเราเนี่ย อากาศร้อนมากนะครับ แล้วก็แดดเนี่ย แรงมาก แรงขนาดที่ความร้อนเนี่ยสามารถที่จะไปทำให้ วัสดุอุปกรณ์คอนโซลรถ ภายในรถนะครับ แม้กระทั่งในตัว หนังเหนือบางตัวเนี่ย มันมีความเหนียว มันมีความหลอมละลาย ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเคยเห็นในรถของท่านเอง วันนี้ผมจะมาเล่าในรายละเอียดของ วิธีการ เลือกติดฟิล์มรถยนต์แบบไหน ที่เหมาะสมกับสภาพอากาศในเมืองไทย จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่ผมเกริ่นไปในข้างต้นนะครับว่าสภาพอากาศที่มันมีความร้อนชื้นนะครับ แล้วก็ความเข้มของแสงเนี่ยในเมืองไทยเราเนี่ยสูงมากเพราะเราอยู่ในเขตเส้นศูนย์สูตรนะครับทำให้ความร้อนเนี่ยมันไปทำลายเรื่องของอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารของรถยนต์เรา ถ้าเป็นภายนอกจะเป็นเรื่องของสีรถยนต์นะครับทำให้สีรถยนต์ของเราเนี่ยเก่าเร็วกว่าเดิม ไม่พอมันจะทำให้ภายในของเราคอนโซลบางทีเนี่ยรถยุโรปบางรุ่นเนี่ยคอนโซลเนี่ยเหนียวเลยนะครับบางที 3-4 ปีเนี่ยมีอาการลอกแล้วเบาะบางรุ่นเนี่ยบางทีลอกเป็นขุยๆเลยนะครับที่เป็นเบาะหนังนะครับมือจับบางตัวเนี่ยที่เป็นยางเป็นซิลิโคนเนี่ยเกิดอาการเหนียวเลย สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของฟิล์มติดรถยนต์ครับ ฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ได้ warning เลยนะครับ เรื่องการเลือกฟิล์มติดรถยนต์อย่าเลือกถูกมากครับ เลือกฟิล์มที่มีคุณภาพดี ฟิล์มเนี่ยติดรถยนต์เนี่ยมันมี 2 ประเภทนะครับผม คือ ฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยแบบย้อมสีนะครับ แบบย้อมสีคืออะไรครับ เหมือนกับ การเลือกฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยแบบย้อมสีเนี่ยมีคุณสมบัติช่วยลดแสง ลดความร้อนจากแสงแดดที่ส่องมายังตัวรถนะครับ ฟิล์มติดรถยนต์แบบย้อมสีเนี่ยมีลักษณะเป็นสีรุ้งคุณเคยเห็นเป็นสีรุ้งๆเมื่อใช้เป็นระยะเวลานานๆจะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ซึ่งการใช้งานขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ เรื่องนี้ ส่วนที่ 2 คือฟิล์มติดรถยนต์แบบมาตรฐานลดความร้อน ฟิล์มติดรถยนต์แบบมาตรฐานลดความร้อนเนี่ยเป็นฟิล์มที่สามารถพบเห็นตามรถทั่วๆไปเลยนะครับผม เพราะส่วนใหญ่เนี่ยมีคุณสมบัติช่วยลดความร้อน และทำความสะท้อนความร้อน สามารถแบ่งออกได้นะครับผม เป็น 3-4 ลักษณะนะครับ ลักษณะที่ 1 คือฟิล์มลักษณะเคลือบโลหะ หรือฟิล์มประหลอด ฟิล์มสำหรับลดความร้อนเนี่ยสามารถกันได้มากถึง 90% เลยนะครับผมในฟิล์มเคลือบโลหะหรือฟิล์มประหลอดตัวนี้ โดยฟิล์มประเภทนี้นะครับผมเมื่อมองในเวลากลางวันเข้าไปในตัวรถพบว่ากระจกในลักษณะคล้ายๆสายรุ้งนะครับแต่ไม่สามารถมองเห็นภายในรถได้นะครับผมราคาก็ไม่สูงมากนะแต่มันมีเรื่องของกฎหมายนะครับว่าประหลอดเนี่ยต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนที่ 2 คือฟิล์มใสของประเภทเป็นประเภทนาโนครับผมฟิล์มใสประเภทนี้เป็นฟิล์มใสเนี่ยที่แสงส่องผ่านได้ถึง 60% แถมยังทนความร้อนได้ดีนะครับผม เมื่อแสงมาตกกระทบเนี่ยจะทำให้ไม่เกิดเงานะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาก็ไม่แพงด้วย ส่วนที่3เนี่ยคือฟิล์มนิรภัย ประเภทของฟิล์มนิรภัยเนี่ยนะครับ มันป้องกันการแตกร้าวของกระจกได้ ฟิล์มตัวนี้เขามักจะติดเนี่ยที่กระจกบานหน้า มีลักษณะทนความร้อน แล้วก็มีทั้งทนความร้อนและไม่ทนความร้อนนะครับผม โดยฟิล์มนิรภัยเนี่ยมีความหนาประมาณ 4 มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับผมเพราะจะช่วยการแตกร้าวแถมยังช่วยการปกป้องนะครับสิ่งของภายในรถนะครับจากการทุบกระจกได้ด้วยนะครับนึกภาพออกไหมครับว่าฟิล์มนิรภัยเนี่ยพอติดปุ๊บพอมีการทุบกระจกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขโมยเนี่ยไม่สามารถเข้ามาได้เพราะฟิล์มเนี่ยมันติดอยู่นะส่วนสุดท้ายคือฟิล์มอินฟราเรดฟิล์มประเภทนี้มีความสามารถพิเศษเลยนะครับสามารถตัดรังสีอินฟราเรดที่มีคุณสมบัติในการกันความร้อนได้เป็นอย่างดีนะครับแต่สำหรับเรื่องราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับในฟิล์มประเภทนี้ลองดูนะครับฝากไว้ครับเรื่องการเลือกฟิล์มติดกระจกนะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับผมแต่เพียงแต่เราเลือกเนี่ยให้มันเหมาะสมนะครับกับการใช้งานของเราเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคุณเนี่ยให้มากที่สุดนะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับในเรื่องของการเลือกใช้ฟิล์มติดรถยนต์ได้อย่างเหมาะสมในเมืองไทยนะครับมันมีหลายประเภทหลายยี่ห้อนะครับและสิ่งสำคัญคือรถของคุณควรติดฟิล์มนะครับ แล้วก็ไปดูกันว่าฟิล์มแบบไหนเนี่ยที่เหมาะสมนะครับแต่ที่สำคัญคือฟิล์มประเภทนั้นๆต้องการรังสี UV ได้เป็นอย่างดีนะครับอย่างน้อยๆประมาณ 60-80% นี่ก็ต้องการรังสี UV เลยนะครับผมยังไงฝากไว้ครับในความรู้ในเรื่องของการติดฟิล์มรถยนต์นะครับเพื่อเหมาะสมกับรถของคุณ EP นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามอ้น PYK ครับผม